วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูจุดหนึ่งค่ะ เป็นการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ ในตัวเมืองนะคะแล้วก็อำเภอวารินชำราบของจังหวัดอุบลราชธานีใช้คำว่าเส้นทางนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเป็นเส้นทางหลักค่ะแฟงซูมให้ดูใกล้ๆเพราะว่าจุดที่ปักหมุดมาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลบริเวณชุมชนด้านล่างคือวารินชำราบใครที่จะต้องการเดินทางจากวารินชำราบไปทำงานหรือว่าไปธุระในตัวเมืองในเขตเทศบาลต้องใช้เส้นทางนี้นะคะสะพานเสรีประชาธิปไตยมีการปักหมุดมาจากตรงนี้ค่ะคือหลายชุมชนน่ะน้ำอาจจะเริ่มลดลงแล้วแต่ก็ยังมีบางจุดที่น้ำยังสูงแล้วรถเล็กไม่สามารถเดินทางข้ามไปมาได้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะต้องใช้รถยกสูงโดยจะมีรถทหารแล้วก็รถปภเป็นอาสามาช่วยในการข้ามฟากนะคะรวมถึงนอกเหนือจากรถของทหารหรือว่าปภก็จะมีจิตอาสามอเตอร์ไซค์อาสาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมาร่วมกันทำหน้าที่รับส่งฟรีในบางจุดที่รถมอเตอร์ไซค์พอที่จะเข้าถึงค่ะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในพื้นที่ด้วยนะคะ หลายคนก็ต้องใช้เส้นทางนี้ข้ามฟากมาถึงฝั่งเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ อาสาก็ต้องเร่งทำเวลาเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ในเวลาเร่งด่วนไปทำงานกันไปโรงเรียนด้วยหลายคนต้องไปโรงพยาบาลซึ่งปกติก็จะมากันแต่เช้าแต่ว่าพอน้ำท่วมก็ใช้เวลาเดินทางเยอะขึ้นค่ะพอมีบริการจิตอาสามอเตอร์ไซค์แบบนี้ก็ช่วยให้ย่นระยะเวลาในการเดินทางพี่ๆจิตอาสาเหล่านี้เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวมาให้บริการนะคะบางคนมาแต่รถไม่พอสร้างสีสันด้วยการแต่งตัว มาเติมสีสันบนท้องถนนเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่เดือดร้อนในตอนนี้ค่ะ
ไอ้มองไหนก็มีแต่รอยยิ้ม ครับผมอันนี้นะครับคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในการทำเป็นจิตอาสาของผม เงินทองก็ยังไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าพอเห็นคนที่กำลังตกกุยย่างนั่งเหงานั่งเม่อลอยโอ้สิเฮ็ดยังกินยังสิขายยังกับบ่ได้เขาก็แซ่บสิบ่มีกิน นะพอเห็นชุนสิเขาเขายิ้มให้เขายิ้มครับเขายิ้ม ครับผมอันนี้ก็รอยยิ้มครับอันนั้นคือความภูมิใจ
พวกผมเห็นความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ปีนี้น้ำมันมาแห้งครับ มันติดผลกระทบ สู่หลังคาเรือนครับพวกผมก็เลยมีแนวความคิดว่าอยาก อยากซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดอุบล พวกผมก็เลยร่วมตัวจิตอาสาที่แลนโมไซค์นะครับ รับบริการส่งผู้โดยสารฟรีเพราะว่า
ทหาร เรียบร้อยแล้วเมื่อวาน
เขาคิดว่า
บอกว่าไม่ให้ไปรับตรงนั้น
เฉพาะน้ำมา พ่อแม่พี่น้องก็เดือดร้อนเพราะแห้งแล้วถ้าที่ให้เขาไปขึ้นมอไซค์วินหรือว่าอย่างต่างๆอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเพิ่มภาระเพิ่มค่าใช้จ่ายให้เขา เขาก็เลยร่วมโตกันนะครับเขามาเฮ็ดตรงนี้ครับ
ตอนนี้ความห่วงใยกำลังใจทยอยส่งไปให้ชาวอุบลราชธานีพื้นที่ปลายน้ำชีและปลายน้ำมูลนะคะ